เริ่มต้นกันที่ สาม คู่ชู้ชื่น ที่เพิ่งสละโสดกันไปในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันสิบเจ็ด นี้ โดยที่ฉ่ำรักงานวิวาห์ไปหมาดๆ เมื่อเดือนมิถุนายนคือ คิมโซยอน กับลีซังอู พระนางฝีมือที่มีผลงานผ่านสายตาแฟนชาวไทยมามากมาย เพิ่งโคจรมาเจอกันในซีรีส์ Happy Home เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่เวลาไม่ใช่อุปสรรค สาม เดือนหลังจากนั้นจึงสมรสสมรักไปเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนพฤษภาคม คู่ของชูซางอุกกับชาเยรยอน ก็เพิ่งมีพิธีแต่งอย่างเรียบง่าย หลังปิ๊งปังกันจากซีรีส์ Glamorous Temptation ปี สองพันสิบห้า อีกคู่คือริวซูยองกับพาร์คฮาซอน เจอกันทั้งในซีรีส์ทงอีปี สองพันสิบ และ Two Weeks เมื่อปี สองพันสิบสาม ค่ะ ส่วนถ้าจะย้อนไปถึงผลงานเก่าแก่ที่ก่อกำเนิดคู่วิวาห์คนดัง หลายคนนึกถึงซีรีส์ดราม่าโรแมนซ์เรื่อง Save the Last Dance for Me เมื่อปี สองพันสี่ ที่ทำให้เกิดคู่รักพระเอกและนางรองคนสวยอย่างจีซองกับลีโบยอง คู่นี้เพิ่งเข้าพิธีแต่งเมื่อปี สองพันสิบสาม เรียกว่ารักกันยิงยาวถึงตอนนี้ก็เกิน สิบ ปีแล้ว ทางฝั่งของยูจินนางเอกซีรีส์ Save the Last Dance for Me ของจีซอง มาเจอพระเอกตัวจริงของตัวเอง คือคิแทยองในซีรีส์ Creating Destiny ปี สองพันเก้า โดยตอนนี้เด็กหญิงโรฮีทายาทคนแรกของทั้งคู่ กลายเป็นขวัญใจของทั้งแฟนซีรีส์และชาวเน็ต อีกหนึ่งคู่ที่ถือเป็นตำนานคู่วิวาห์คนดังของเกาหลีใต้ คือนางเอกขายดีฮันกาอินกับยอนจองฮุนเจอกันจากซีรีส์ Yellow Handkerchief ปี สองพันสาม และเข้าพิธีวิวาห์ปี สองพันห้า ภาพลักษณ์คู่นี้ไม่มีด่างพร้อย แม้หลังแต่งงานฝ่ายชายต้องจากบ้านไปเข้ากรม รับใช้ชาตินาน สอง ปี รวมเวลาตั้งแต่พบรัก บวกครองชีวิตคู่ยาวนานเกือบ สิบห้า ปีแล้วค่ะ นี่ถือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคู่วิวาห์จริงจากผลงานซีรีส์เกาหลีเท่านั้นนะคะ ซึ่งกับอีกหนึ่งคู่จริงที่เตรียมสละโสดกัน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ อย่างซงจุงกิกับซงเฮเคียว จะหวานฟินชวนให้อินเวอร์สักขนาดไหน มารอติดตามกันค่ะ
나도 모르겠어 넌 왜 내게서 맴돌아.